ทั้งหมด 240 กิกนะครับ SSD ต้องบอกกันว่าปีหน้าเนี่ยผมจะไปเรียนพวกสายกราฟิกตัดต่อวิดีโอไงก็มีแผนจะประกอบใหม่อยู่แล้วนะครับยังไงก็
รอติดตามกันด้วยนะทุกคนสำหรับคอมพิวเตอร์ใหม่ของผมนะครับมา room tour ปี 2020 บ้างละกันนะทุกคน โอ้โหมาไกลเหมือนกันนะเนี่ยสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง SN Memory นะครับ ต้อนรับเข้าสู่คลิป room tour ของปี 2020 กันบ้างละกันนะครับก็ปีนี้เรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงพอสมควรเลยนะครับทุกคนไม่รอช้านะครับเดี๋ยวเราจะพาไปตระเวนดูรอบๆห้องของผมเลยละกันนะครับในปีนี้นะทุกคนก็คือคลิปเนี้ยผมบอกเลยว่าผมเปลี่ยนไมค์ใหม่มาแล้วถ้าเกิดว่าเสียงยังมีปัญหาเนี่ยไม่น่าเป็นที่ไมค์แล้วน่าจะเป็นที่กล้องแหละโอเคเริ่มจากตรงไหนก่อนดีอ่ะนี่ประตูแล้วกันนะครับเอาบอกทุกคนก็คือห้องที่ผมอยู่ในปีนี้เนี่ยมันจะเป็นประเภทแบบว่าคอนโดนะครับซึ่งมันไม่ใช่หอนะคือถ้าเป็นหอเนี่ยห้องมันจะมีขนาดที่แบบว่ากว้างกว่าแต่ว่ามันมีทุกอย่างรวมกันเลยในห้องนั้นอะไม่ได้แบ่งเป็นสัดเป็นส่วนนะครับแต่ว่าอย่างคอนโดเนี่ยก็คือเป็นห้องห้องหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าจะมีการแบ่งที่เป็นสัดเป็นส่วนเหมือนกันครับข้อเสียคือห้องจะเล็กกว่าเป็นประเภทหอเนาะเริ่มเข้ากันเลยดีกว่านี่ประตูนะครับเป็นที่ล็อกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมนี่ผมก็จะแขวนแบบพวกกุญแจห้องเอาที่แบบว่าเราต้องใช้บ่อยๆอ่ะแล้วกันหายอะไรเงี้ยซึ่งกุญแจห้องก็สำคัญไงอันนี้จริงๆมันเป็นแบบว่าวางรีโมทแอร์แต่ผมไว้วางไอ้นี่แทนกุญแจรถเอ้ยเราถ่ายผิดเนาะเราต้องให้ดูแบบมุมกว้างๆก่อนเนาะก็คือประตูตรงนี้ปึ๊บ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 อ่ะนี่เป็นโซนทีวี นะครับผมอ่ะแล้วก็ปึ๊บปึ๊บปึ๊บที่นั่งเล่นนะครับตรงคอมตรงนี้ปั๊บปั๊บปั๊บอ่ะที่นอน อ่ะห้องครัวนะครับผมโอเคเราเริ่มจากตรงนี้ก่อนแล้วกันที่นั่งเล่นโซฟานะครับใช่เราจะคงคอนเซปต์เดิมนะว่าของชิ้นไหนที่แบบมันเป็นแบบอุปกรณ์ gadget ไอทีอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะบอกแล้วกันว่ามันชื่อรุ่นอะไรนะเผื่อมีใครสนใจไงแต่ว่าเรื่องราคาเรื่องอะไรก็คือไป search เองแล้วกันนะครับอันนี้เป๋าตังค์ไม่เกี่ยวนะครับอันนี้เป็นรีโมททีวีเนาะอันนี้เป็นรีโมท Redmi เดี๋ยวผมให้ดูกล้องอีกทีแล้วกันอันนี้ มันเป็นหูฟังมันไม่ใช่หูฟัง iPhone นะมันเป็นของยี่ห้อ Realme นะครับเป็นรุ่น Realme Buds Air นะครับราคาก็กลางๆนะเพราะว่าก็โอเคอยู่เสียงค่อนข้างดีมากทุกคน soundstage โคตรดีอะแบบคือมันฟังแล้วแบบมันดูมีแบบว่าความกว้างอะไรเงี้ยอันนี้เคสคือแบบยางมันเปื่อยนะมันเลยหลุดอันนี้นาฬิกา G-Shock ในคลิปปีที่แล้วก็มีรีวิวอยู่คือบางรุ่นถ้าเกิดว่ามันซ้ำกับปีที่แล้วที่ผมยังมีอยู่เนี่ยผมไม่บอกแล้วกันนะเพราะว่าบางทีผมก็ลืมชื่อไปแล้วไงไปตามย้อนดูกันได้ตรงตัว i แล้วกันนะครับมาที่ตรงผนังแล้วกันอันนี้คือแน่นอนแหละต้องแปะเองขนาดนี้ <laughs> ก็เรียกได้ว่าเป็นรูปบรรดาโอชิของผมแล้วกันเนาะก็มีทั้ง CGM แล้วก็ BNK เลยนะครับนี่ให้ดูก็ถือว่าเป็นโอชิในปัจจุบันนะเนาะอันนี้ก็จะแบบเป็น fan art ของช่องเราที่เคยทำนะครับก็แปะๆเอาไว้นะครับอันนี้รูปของ photobook มั้งอันนี้พี่เพชรภูให้มานะครับก็ต้องขอบคุณพี่เขาด้วยนะครับผมก็มีแบบทางด้อมให้มาเลยก็มีนะครับบางทีน้องๆที่รู้จักกันเนี่ยมาทักทายก็มีให้บ้างก็มีนะครับมีอะไรกันหมอนเนี่ยจริงๆไม่ใช่ของเจ้าของห้องนะเป็นของผมนี่แหละผมเอามาเองนะจริงๆโซฟามันมีแค่นี้อันนี้มือถือชาร์จอยู่อะเราต้องบอกรุ่นไหมเครื่องเดิมเลยทุกคนเหมือนปีที่แล้วเลยเป็น iPhone XR นะครับอ่ะโซนนี้ดีกว่าผมจะรีวิวเท่าที่ผมซื้อมาเองนะที่เป็นของผมนะถ้าเกิดเป็นของเจ้าของห้องผมไม่บอกแล้วกันนะเพราะแต่ละห้องมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วล่ะเริ่มที่อ่ะข้างบนนี่ก่อนก็ได้มันเป็นอุปกรณ์ตู้กันชื้นกล้องนี่แหละแล้วก็อันนี้ซองใส่พวก photo set นะครับอันนี้จะเป็นรูปของ CGM นะครับอันนี้พี่เพชรให้มาเหมือนกันนะครับโอ้โหให้มาในงานเธียเตอร์รอบปฐมทัศน์นะครับมีคลิปตอนให้ด้วยนะผมไปดูกันได้ตรงตัว i เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นตู้กันชื้นกล้องที่เราเพิ่งได้มาเนาะไม่ได้เพิ่งได้ดิก็ได้มานานแล้วนะนั่นแหละเคยทำ unbox ได้มั้งในคลิปแรกๆเลยลองไปดูกันได้ตรงตัว i เหมือนกันนะผมโอ้โหฝากเยอะเหลือเกินประเด็นคือตอนนี้มันจะเปิดยากเลยเพราะว่ามันติดไอ้ลำโพงตัวนี้นะครับแล้วผมก็ต้องแบบยกย้ายมัน ให้ดูคร่าวๆคืออุปกรณ์แทบเหมือนเดิมเลยมีแค่กล้องไอตัวที่ถ่ายเนี่ยที่ซื้อใหม่แค่นั้นแหละไอตัวที่ไม่อยู่แล้วจะเป็นรุ่น Canon 750D นะครับก็คือขายไปแล้วมาซื้อตัวเนี้ยอ่ะซื้อตัวเนี้ยโอเคเอาที่จับอยู่แล้วกันโอ้โหดูท่าลำบากนะอันนี้เป็นลำโพง soundbar ใครที่หาลำโพง soundbar ในราคาหลักร้อยไม่ถึงพันนะผมแนะนำตัวนี้เลยดีมากๆเลยครับที่แบบไปตั้งกับคอมได้เทียบทีวีก็ได้นะครับอันนี้เป็นรุ่น Redmi Soundbar นะครับราคาไม่แพงเลยทุกคนอันนี้ก็มีแล้วอ่ะรีวิวไปแล้วปีที่แล้วอ่ะชื่ออะไรนะ Xiaomi Amazfit น่าจะ work มั้งอันนี้รูปได้ตอนวันจบม.6 นะครับอันนี้อาจารย์ที่สอนวาดรูปเขาวาดมาให้นะครับผมอันนี้ก็เป็นที่ชาร์จแบตกล้องไม่ค่อยมีอะไรเนาะโอ้โหมันจะรกๆหน่อยตรงนี้อันนี้อินเทอร์เน็ตนะครับใครอยากติดค่ายไหนก็แล้วแต่เลยทุกคนแต่นี้ผมได้โปรโมชั่นมาไงนี่ก็น้ำหอมห้องโอ้โหเรารีวิวละเอียดเกินอันนี้ไฟเปิดตอนกลางคืนอะไรเงี้ยแล้วก็อันนี้ไม่ต้องตกใจมันคือพัดลมคือดูรูปร่างมันหน้าตาดีใช่ไหมแต่ว่าของจริงมันกิงกองกล่องแก้วมากทุกคนฟังเสียงอะ มันคือพลาสติกแบบธรรมดาเลยอะถ้าเราพัดลมธรรมดามาตั้งอะบอกเลยว่าโอ้โหเดินเตะแน่นอนห้องเล็กมากคือห้องผมค่อนข้างเล็กไงก็เลยต้องหาแบบอะไรที่มันประหยัดเนื้อที่อย่างงี้นะครับอ่ะมาที่โซนที่นอนโอ้ยสายบังไอ้ตรงเนี้ยมันคือกล่อง ที่แบบผมซื้อสินค้ามาผมก็เก็บไว้ก่อนอะเพื่อแบบมีปัญหาได้ส่งคืนส่งเคลมได้ไงอันนี้ เป็น soundbar ที่เพิ่งซื้อมาในงาน Commart เลยนะครับงาน Commart ที่มาตรงงานจับมือก็คือผมไปงานจับมือผมบอกทุกคนว่าไป2วันใช่ไหมเอ้ยผมบอกในจีนะว่าผมไป2วันแต่ไอ้วันเสาร์ก็คือแบบไปแค่แบบแง้มๆดูเพราะวันนั้นจริงๆผมไปเดิน Commart ไงแล้วก็ได้มาวันนั้นนะครับส่วนงานจับมือที่ผมไปจริงๆก็คือไปวันอาทิตย์เนาะนี่ก็เป็นกล่องอะไรวะไอ้ลำโพงเนี่ยแล้วก็ไอ้ตัวพัดลมเนี่ยนั่นก็กีตาร์ตัวเดิมเลยครับไอ้หัวปลายเตียงก็เป็นแบบโอ้ย โคมไฟเปิดตอนนอนเหมือนกันเนาะเรามีหลายไฟเนาะเริ่มเยอะแล้วนะตามซอกนิดหน่อยมันเป็นแบบว่าที่แบบผมไม่วางกระเป๋าของผมอะไรเงี้ยกระเป๋าพวกกล้องอะไรเงี้ยครับผมเพราะมันไม่มีที่วางแล้วห้องมันเล็กอะต้องเข้าใจหน่อยนะครับดูหน้าต่างดูวิวหน่อย อันนี้ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรกันนะเหมือนมันเป็นสวนอะไรสักอย่างนึงอันนี้คือดีมากทุกคนใครมีแบบพวกแท็บเล็ตหรือ iPad อะซื้อมาแบบเนี่ยวางไว้เงี้ย แล้วก็นอนดูอะ iPad มันเสียบตรงเนี้ยคือดีมากเลยทุกคนเราไม่ต้องถือที่มันเมื่อยมืออะ ต่อไปเอาตู้เสื้อผ้าไหมล่ะก็เปิดได้แล้วตู้เสื้อผ้าคือมันจะมี3ชั้นคือชั้นแรกอะเอาไว้เก็บแบบพวกกล่องหรืออะไรที่แบบผมไม่ใช้แล้วอะชั้นที่2ก็คือเสื้อผ้าหมดเลยชั้นที่3ก็คือเรียกว่าไงอะเป็นเสื้อผ้าปนกับของที่มันต้องเก็บนะครับก็เป็นแบบพวกไฟ อะไรเงี้ยกระเป๋าทั่วๆไปเนาะไอ้ที่วางผมวางเงี้ยไม่ต้องตกใจคือมันเป็นเสื้อที่มันต้องรีดแต่มันยังไม่ได้รีดไงผมก็เลยพับเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่าไอ้ตัวที่แขวนเนี่ยก็คือรีดแล้วนะครับแต่บางตัวก็ยังไม่รีดนะมันมาแขวนทำไมวะ ตู้นี้คือแบบพวกถุงเท้าอะไรเงี้ยทั่วๆไปเนาะเสื้อผ้านั่นแหละตรงนี้ลืมรีวิวอันนี้เป็นเครื่องฟอกอากาศนะครับตรงนี้คือแบบเป็นโซนแบบพวกยาอะไรเงี้ยก็ยาสามัญประจำบ้านทุกคนมาโซนนี้ดีกว่าจริงๆอ่ะมันเป็นโต๊ะกินข้าวนะมันมีเก้าอี้ให้ด้วย2ตัวแต่ว่าผมคืนเขาไปแล้วเพราะว่าเกะกะไม่ได้ใช้มันไม่วางไงดีอะก็วางของเหมือนกัน <laughs> ก็แบบหม้อหุงข้าวอะไรเงี้ยกระทะเนาะคือผมเป็นคนทำอาหารอยู่ห้องนะเพราะว่าประหยัดตังค์ง่ายๆเลย <laughs> ตังค์ไปลงไอดอลหมดเราเลยต้องแบบอยู่อย่างประหยัดนิดหนึ่งนะครับก็เลยทำอาหารกินเองคือเราซื้อวัตถุดิบมามันก็อาจจะแพงกว่าซื้อข้าวมื้อหนึ่งอะไรแต่ว่ามันก็ทำได้หลายมื้อกว่าไงเราก็เลยเลือกเส้นทางนี้นะครับถือว่าเป็นการพัฒนา skill ด้วยอันนี้ไม่ต้องสงสัยว่ามันคืออะไรนะมันคือตู้ปลากัดนะครับผมคือผมซื้อมาทำงาน Final Project ไงของมหาลัยที่มัดผมระหว่างอาบน้ำอะไรเงี้ยเพราะว่าผมมันบังหน้าไงแล้วมันก็เปียกไงก็เลยมัดไว้ระหว่างอาบน้ำนะครับตรงนี้ก็แบบทั่วๆไปซิงล้างจานเนาะอันเนี้ยไม่ต้องสงสัยคือมันหักยังไม่ได้ทิ้งเลยเป็นแบบจาน ชามอะไรทั่วๆไปอย่างงี้เนาะแล้วก็แบบพวกอาหารเช้าซีเรียลเงี้ยเผื่อกินตอนเรียนแบบวันไหนไม่มีข้าวกินแล้วรีบไปนะครับอันนี้ก็แบบเครื่องปรุงอาหารเนาะรถนี่ก็คือแบบว่าแม่ถามที่จะย้ายมาถามว่าเอาไปด้วยไหมเอาไปตกแต่งห้องจริงๆแค่นั้นคือตกแต่งห้องผมก็แบบโอเคเอามาก็ได้แม่อะไรอย่างงี้ <laughs> อันนี้ก็เป็นพระของผมนะครับก็วางประดับห้องไว้นะครับไม่รู้จริงๆว่าจะวางไว้ตรงไหนดีทุกคนเพราะว่ามันไม่มีมุมที่มันสูงกว่านี้แล้วอะเพราะเห็นว่าทุกคนมุมอื่นมันก็แบบ ไม่มีเลยอะก็เลยต้องวางตรงนี้นะครับผมมาบนตู้เย็นดีกว่าอันนี้ก็เป็นรูปนะครับที่ได้มาจากงานประชิมม.6 เหมือนกันนะตอนจบนะครับผมอันนี้ก็เป็นแบบทิชชู่ทั่วไปเนาะนี่คือเป็นถุงขยะนะครับก็คือส่วนใหญ่ก็คือวางของที่แบบว่าที่มันจะเป็นต้องใช้อ่ะอันนี้แบบกระดาษซับมันแบบพวกทำอาหารอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นสบู่อะไรเงี้ยครับผมทั่วไปอ่ะเนี่ยก็มีกิฟเสื้อผ้ามาตู้เย็นดีกว่าตู้เย็น มีชีสบอล <laughs> ซึ่งก็ไม่ได้กินเลยอ่ะเพราะว่ากระทะมันปรับความร้อนไม่ได้ของผมอ่ะก็เลยแบบทอดไม่ได้มันไหม้ก่อนมาชั้นล่างมาดีกว่า นี่นะครับก็แบบทำอาหารทั่วไปทุกคน มีไข่มีอะไรเงี้ยอ่ะดูที่ระเบียงดีกว่า นี่ครับ นี่ก็เป็นอีกวิวเนาะซึ่งผมชอบนะมุมเนี้ยเป็นคนชอบวิวแบบว่าที่มันหันไปด้านนอกอ่ะนี่ครับก็แบบมีแบบพวกเดตตอลโอ้ต้องพูดแบรนด์ได้เหรอมาทำความสะอาดฆ่าเชื้อโรคอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอันนี้คือน้ำยาถูพื้นนะครับผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับแล้วก็เป็นไม้กวาดเนาะชอบนะวิวเนี่ย แล้วพระอาทิตย์มันชอบขึ้นตรงนู้นอะตอนตกก็ตกตรงเนี้ยโอเคมาที่ห้องน้ำดีกว่า นี่ห้องน้ำโหคือรู้เลยอะรู้เลยว่าไม่ได้เช็ดกระจกก็ชอบนะห้องน้ำโทนสีเทาๆนะครับ ค่มีว่าโอ้โหเราถ่ายละเอียดเลยเนาะอันเนี้ยห้องน้ำผู้ชายนะครับไม่ใช่ห้องน้ำผู้หญิงนะครับที่เห็นนี่คือของผมหมดเลยนะครับอันนี้ลำโพงบลูทูธโซนี่อะไรสักอย่างครับเดี๋ยวขึ้นรุ่นให้แล้วกันชอบฟังเพลงตอนอาบน้ำไงก็เลยแบบซื้อมามันกันน้ำได้ไงครับก็ดีเหมือนกันนะเฮ้ยจะมีแบบใครอยากให้แนะนำสกินแคร์ไหมว่าแบบชอบใช้อะไรอะไรเงี้ยเอาสักตัวหนึ่งก็ได้เป็นตัวที่แบบว่าต้องมีอ่ะผู้ชายต้องมีอ่ะตัวนี้นะครับไม่มีใครจ่ายนะครับจ่ายเองนะครับสรุปให้สั้นๆเลยนะครับช่วยเรื่องกันแดดขาวแล้วก็สิวนะครับใช้ได้ค่อนข้างนานอ่ะเคยใช้ตอนม.6 ใช่ป่ะเทอมหนึ่งอ่ะประมาณ 4-5 เดือนอ่ะยังไม่หมดอ่ะใช้ทาหน้าแล้วก็ทาคอคือแบบโหคุ้มคือราคาอาจจะสูงมากในมุมเด็กนะแต่ว่าถ้ามองเรื่องความคุ้มคือมันใช้ได้นานแล้วก็เห็นผลจริงนะครับโหยิ่งกว่าขายของอ่ะเนี่ยไหนๆถ่ายให้ตัวเองให้ดูแล้วตัวนี้กล้อง Canon M50 นะครับอันนี้คือได้มาใหม่ที่ขายตัวเก่าไปนะครับผมอันนี้ก็เป็นขาตั้งจากเว็บออนไลน์สักเว็บหนึ่งแล้วกันราคาก็ประมาณหลักร้อยอะไม่แพงเลยส่วนไมค์ก็ตัวเก่าอะเป็นไมค์สายคือในคลิปปีแล้วก็มีบอกนะก็ได้มาถูกเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูคอมกันต่อเลยดีกว่าเนาะก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะก็คือเรียกได้ว่าไงอะยกเซตใหม่เกือบหมดอะ <laughs> ก็เริ่มจากเอาอะไรก่อนดีคือบอกกันว่าผมก็ค่อนข้างมีความรู้เรื่องของคอมพิวเตอร์แล้วก็ไอทีต่างๆนะครับทุกชิ้นที่ผมซื้อมานี่คือเรียกได้ว่าไต่ตองอย่างดีมากแล้วก็วางแผนการซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเอาที่เมาส์คีย์บอร์ดได้ง่ายกันเลยอันเนี้ยสองตัวเนี้ยคือตัวเก่าไอ้แผ่นรองเมาส์ก็เหมือนกันนะคือตัวเก่าหมดเลยที่ยกมาจากปีที่แล้วนะครับมาที่ลำโพงก็ได้ตัวนี้ก็คือเพิ่งซื้อในงาน Commart เหมือนกันเป็น Commart ไอ้ที่ไปงานจับมือแหละคือไอ้ตัวเดียวกับไอ้กล่องนั้นนะ <laughs> มันคือตัวนี้แหละทุกคนก็คือเป็นคนที่แบบว่าเล่น soundbar บ่อยเหมือนกันช่วงนี้อันนี้พูดตามตรงนะอันนี้สาระเลยนะซื้อมาเพื่อฟังไลล่าจริงๆอันนี้คือเราไปรู้มาไงว่าแบบไลล่าคือแบบแต่ละเพลงใช้แบบ sound mix ระดับประเทศอะแล้วแบบโปรดิวเซอร์ระดับโลกอะผมเลยแบบเฮ้ย ถ้าเราจะฟังเนี่ยหูฟังง่อยๆเราหรือลำโพงง่อยๆเราเงี้ยมันก็แบบมันก็ไม่สุดอะเพลงอะคือเสียงมันก็มาอย่างดีไงแล้วแบบแต่ลำโพงเรามันไม่ดีไงก็เลยแบบกัดฟันซื้อเลยละกันนะครับก็ถือว่าเป็นลำโพงตัวหนึ่งที่ซื้อเองแบบว่าในมุมผมมันก็แพงอะแต่มุมคนอื่นมันจะถูกก็ได้ใครไม่รู้มันราคาก็ประมาณก็เกือบ 3,000 อะแต่นี้ได้มันในงาน Commart รอบธันวาก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็มันเป็น soundbar ที่มันมีซับวูเฟอร์ข้างล่างด้วยนะถือว่าดีเลยอะโอ้โหเรียกว่ากำลังเบสค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับมีรีโมทด้วยทุกคนให้ฟังเสียงสักนิดหนึ่งแล้วกัน ก็ประมาณนั้นละกันเนาะเรียกได้ว่าพลังเสียงก็ค่อนข้างโอเคอะคือมันยังปรับเบสแล้วก็ปรับเสียงแหลมได้อีกนะแต่ผมอะไม่ได้ปรับสุดเพราะว่าเดี๋ยวข้างห้องมาด่าโอเคมาต่อกันที่จริงๆไมโครโฟนก็คือตัวเดิมนะแต่เราแค่เปลี่ยนขาตั้งไมค์เป็นแบบว่าไม่ได้แบบยึดกับโต๊ะแล้วอะเป็นตั้งอย่างนี้ธรรมดาแทนนะครับมาเรื่องจอเลยแล้วกันเนาะจริงๆอะตอนซื้อเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือ Philips รุ่นอะไรนะครับแต่เอาง่ายๆมันคือจอ Philips เดี๋ยวขึ้นรุ่นให้แล้วกันนะครับมันเป็นจอ 2K 27 นิ้ว 75 เฮิร์ตซ์นะครับเป็นจอ IPS นะทุกคนก็คืออันนี้ได้มาในงาน Commart กลางปีก็คือจะเป็นรอบสิงหานะครับเดินในงานไปเจอตัวนี้พอดีเนาะพอดีเราหาจอที่แบบว่ามันเป็นแบบ 2K ขึ้นไปอยู่ไงก็ไปเจอตัวนี้คือผมไม่ได้เน้นเฮิร์ตซ์เยอะไงผมเน้นแบบว่าทำงานนะทุกคนเน้นความละเอียดนะเนาะส่วนเนี้ยมันเป็นจอเก่าวะแหละแค่มาทำเป็นแนวตั้งทุกคนสังเกตนะ มันจะมืดใช่ไหมคือ panel อ่ะมันเป็น TN นะครับมันไม่ได้เหมาะกับการแบบดูอย่างเงี้ยเห็นปะสีมันก็ยังตรงอยู่อ่ะมันไม่ได้เหลือบแบบตัวนี้เห็นปะเดี๋ยวแบบดำอะไรเงี้ยแล้วก็คือเพิ่มเติมคือด้านหลังก็คือสายค่อนข้างรกยังไม่ได้จัดใหม่เลยอันนี้ก็เป็นแบบเป็น hub USB เนาะมาต่อหลายตัวนะครับมาที่เอาข้างล่างมาแล้วกัน <laughs> ไดร์เป่าผมไม่มีอะไรมากก็คือแบบวางของทั่วไปอ่ะอันนี้แบบโบชัวงาน Commart เก็บเอาไว้ไม่มีอะไรโอเคมาที่ไฮไลท์ดีกว่านี่ครับคอมโอ้โหคือเรียกได้ว่าแบบอัปเกรดมาเห็นผลเลยต่างจากปีที่แล้วแน่ๆเข้าสเปคเลยละกันนะครับสเปคตัวนี้นะครับผมจัดมาเพื่อทำงานโดยเฉพาะอันนี้มันคือไม่ใช่มุกนะแต่คือสาระเลยนะครับก็คือคอมทำงานเนี่ยถ้ามันเน้นจริงๆอ่ะมันจะเน้นตัวแรมกับ CPU ไงถ้ามันเป็นคอมเล่นเกมอ่ะมันจะเน้นการ์ดจอครับส่วน CPU อ่ะมันแค่แบบไม่ต้องแรงก็โอเคแล้วอ่ะมันก็ดันได้เหมือนกันนะครับผมก็เลยทำเป็นแบบว่าจัดสเปคที่ผมต้องการเองมากกว่านะเป็นสเปคทำงานเนาะอธิบายธีมเครื่องนี้ก่อนแล้วกันเป็นธีมสีขาวนะครับก็คืออยากได้คอมสีขาวบ้างมีคอมสีดำแล้วไงอยากลองเปลี่ยนแนวดูนะครับค่าย CPU ที่ใช้ก็คือเปลี่ยนเลยจาก Intel มาเป็น AMD แทนเนาะเพราะเราเน้นทำงานไงมาเข้าสเปคแรกเลยแล้วกัน CPU นะครับ Ryzen 9 3900 XT นะครับเมนบอร์ด ASRock X570 Steel Legend นะครับ RAM นะครับเป็น G-Skill Trident Z Neo นะครับ32 GB bus 3200นะครับชุดน้ำเป็น Xigmatek Aurora 240 นะครับ SSD เป็นของ WD Blue มั้ง1 TB นะครับการ์ดจอใช้ตัวเก่านะครับเป็น GTX 1060 6 GB นะครับไม่ได้เน้นการ์ดจออย่างที่บอกเน้นแรมกับ CPU นะครับแล้วก็อันเนี้ยมันเป็นพัดลมซึนามินะจำรุ่นไม่ได้ละซื้อมา3ตัวใส่เพิ่ม นะครับแล้วก็มีฮาร์ดดิสก์เป็น4เทราไบต์2เท2ตัวนะครับก็คือมีตัวเก่าตัว 1 ตัวใหม่ตัว 1 แล้วก็มี power supply 750 วัตต์ Thermaltake นะครับเป็นตัว RGB ด้วยนะ 80 พัทนะครับผมเคสใช้เป็น Thermaltake H200 HG หรือ TG จำรหัสไม่ได้แหละแต่ว่าเป็น H200 นะครับก็คือทางเครื่องอ่ะมันเป็น RGB แหละแต่ผมตั้งเซตไว้แค่เป็นแบบสีเดียวนะครับผมโหเรียกได้ว่าแบบสเปคคือแบบสเปคทำงานอ่ะให้ดูด้านข้างหน่อยก็เป็นลายประมาณนี้นะครับผมนี่แหละก็คือพยายามทำแบบเป็นขาวธีมขาวม่วงนะครับตามสีวงอะไรทุกคนก็น่าจะรู้นะครับก็ไม่ไกลอื่นจากแถวๆนี้แหละครับนี่แหละครับก็เป็นห้องของผมในปี 2020 นะครับทุกคนถ้าถามผมนะส่วนตัวชอบห้องแบบนี้มากกว่านะครับถึงแม้ว่าที่เราเคยอยู่เนี่ยจะมีขนาดกว้างกว่าและใหญ่กว่านะครับแต่ว่าผมรู้สึกแบบว่าห้องนี้มันก็เล็กจริงแหละแต่มันก็รู้สึกแบบว่าไงอะอบอุ่นยัดกันมาแล้วอะใช้เท่าที่จำเป็นอะเนาะเราไม่ได้แบบมีเวอร์เท่ากับแบบตอนที่อยู่บ้านอะไรเงี้ยนะทุกคนก็คือจริงๆอะผมก็อยากทำคอมที่แบบมันสวยๆเลยนะไม่ใช่หมายถึงว่าตัวคอมให้มันสวยนะคือแบบจัดพื้นที่คอมโต๊ะคอมให้มันสวยๆเลยเดินสายไฟให้เนี้ยบเลยทำแบบ gaming gear เข้าธีมเลยอะไรเงี้ยสวยๆเลยแต่ว่าที่ไม่ทำเพราะว่าคือผมมีแผนไงว่าแบบปีหน้าจะมาอยู่ที่นี่แล้วไงก็คืออย่างที่ทุกคนเห็นเลยนะครับว่าผมเป็นคนที่มีของค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าห้องมันเล็กนะครับซึ่งผมก็เลยมีแผนว่าปีหน้าอาจจะย้ายไปห้องที่แบบว่ามันใหญ่กว่านี้เปลี่ยนโต๊ะคอมเลยไงทำให้สวยๆเลยตอนนี้ก็เลยแบบคือแบบเน้นใช้งานไปก่อนนะครับก็เลยไม่อยากเก็บสายให้มันเนี้ยบหรือแบบทำให้มันสวยเลยไงเพราะว่ายังไงเดี๋ยวถ้าเราหมดสัญญาเนี่ยเราก็น่าจะย้ายไปอยู่ดีไงครับเดี๋ยวปีหน้าก็ค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันว่าจะย้ายหรือเปล่านะครับแต่รวมๆนะก็คือผมก็ชอบห้องนี้แล้วเพราะว่าทำเลมันดีมากทุกคนอยู่ใกล้ลิฟต์ด้วยแล้วแบบวิวก็ดีอะไรเงี้ยแล้วคือแบบชอบอะเสียดายเหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าเราจะย้ายนะครับคลิปเนี้ยผมไม่รู้นะผมจะได้ลงเมื่อไหร่เพราะว่าไอ้วันที่ถ่ายเนี่ยเป็นวันที่6ธันวาคมนะครับส่วนวันประมาณวันที่ 7-8เนี่ยผมน่าจะกลับบ้านแล้วไงเอาของกลับอะไรเงี้ยไปด้วยก็เลยแบบไม่น่าจะมีเวลามาถ่ายนะครับผมก็เลยถ่ายดองไว้ก่อนเลยละกันใครที่สงสัยอะไรในอุปกรณ์ที่ผมใช้หรืออะไรเงี้ยก็คอมเมนต์สอบถามได้ที่ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวผมมาตอบให้ละกันนะทุกคนก็ถือว่าห้องผมก็ค่อนข้างเปลี่ยนแปลงเยอะนะจากที่ผมเคยถ่ายคลิปช่วงแรกๆที่ผมย้ายมาอยู่อะเรียกได้ว่าแบบเปลี่ยนอะคือเปลี่ยนเลยแบบของโอ้โหเพิ่มมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับทุกคนในปีหน้าจะเป็นยังไงก็รอติดตามละกันนะเอาว่าขออวยพรปีใหม่เลยละกันนะครับก็ปีนี้เรียกได้ว่าเจออะไรมาเยอะเหมือนกันนะพวกเรา <laughs> วิกฤตต่างๆเรียกได้ว่าแบบมาค่อนข้างถาโถมเลยนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนผ่านพ้นมันไปได้ดีแล้วกันนะครับผมเราจะผ่านมันไปด้วยกันนะครับก็หวังว่าปีหน้าทุกๆคนรวมถึงตัวผมด้วยจะเจอแต่สิ่งดีๆนะครับผมปีใหม่ 2021 นี้ก็หวังว่าจะดีขึ้นนะครับทุกคนผมก็เป็นกำลังใจให้เนาะได้เจอแต่สิ่งดีๆในปีหน้านะปีนี้อะไรไม่ดีก็ทิ้งให้มันผ่านไปแล้วกันนะครับผม ก่อนจากกันนะผมก็ขอฝาก Facebook แล้วก็ IG ของผมก่อนละกันนะครับผมเข้าไปติดตามกันได้นะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ที่ช่อง SN Memory ด้วยละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนละกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่ปีหน้านะครับผมสวัสดีครับ บาย